สมาคมฟุตบอลของจีนก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าตั๋วฟุตบอลโลก ในเกมที่จะพบกับทีมชาติไทยนั้นที่สนามเซินหยางสเตเดียมนะครับ ทั้งหมด 60,000 ที่นั่ง ก็ได้เต็มหมดทุกที่นั่งแล้วครับ แล้วก็แบ่งให้กับทีมเยือนคือแฟนฟุตบอลชาวไทย ได้เพียงแค่ 600 ใบเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม โอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ ในเมื่อเขามาเตะที่ราชมัง เรายังแบ่งให้กับแฟนฟุตบอลบ้านเขาถึง 2,000 ใบ ตามมาตรฐานของฟีฟ่า โอ้โหดูครับ และจีนนั้นก็ได้วางกลยุทธ์ทุกอย่างนะฮะในเกมนี้เพื่อที่จะเอาชนะทีมชาติไทยในนัดนี้สถานเดียวครับ คือ 1. การไปเล่นที่สนามเซินหยางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียมแค่ชื่อสนามก็ยาวแล้วนะฮะ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับถึงกว่า 4,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ และใช้เวลาเดินทางกว่า 6 ชั่วโมงนะฮะกว่าจะไปถึงครับโอ้ยแล้วนักบอลจะไม่ลากันเลยครับเนี่ย 2 ครับ จีนยังส่งนักข่าว CCTV มาสเกาทีมชาติไทยมาเกาะติดทีมชาติไทยครับ ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวขาเข้าแคมป์ทีมชาติ จนถึงวันเดินทางที่ไปถึงเซินหยางสเตเดียมฮะ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลนักเตะทีมชาติไทยทุกย่างก้าวตั้งแต่กิน เดินนั่งนอน ทุกอย่างครับทุกอิริยาบถของนักเตะทีมชาติไทยเลยทีเดียว และจะส่งรายงานไปให้โค้ชของทีมชาติจีน แบบวันต่อวันเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห เขาทำขนาดนี้เลยนะฮะ 3นะฮะทีมชาติจีน มีสถิติในการแข่งขันที่สนาม แห่งนี้ เมื่อพวกเขาลงแข่งทั้งสิ้น 10 นัดนะครับ ชนะไปถึง 8 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้เพียงแค่ นัดเดียวเท่านั้นครับ จึงไม่แปลกใจที่ทีมชาติจีนตัดสินใจ นะฮะ ใช้สถิติเหล่านี้ ในการ ลงเกมพบกับชาติต่างๆนะครับ แล้วก็ มาลงตัว กับสนามแห่งนี้นั่นเองฮะ เท่านั้นยังไม่พอครับคุณผู้ชม ในรายการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 1990 รอบคัดเลือก เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 1989 นะฮะก็บอกว่าย้อนหลังไปถึง 35 ปีที่แล้ว จีนสามารถเอาชนะไทยณสนามแห่งนี้ครับเซินหยางเนี่ย 2-0 นะครับ โอ้โหเขาก็เรียกว่าอยากจะรื้อฟื้นอดีตกันเลยทีเดียวครับ และ 4 นะฮะ จีนยังใช้นักเตะโอนสัญชาติคือนะครับ คนแรก ไทอัส บราวนิงจากอังกฤษครับ ซึ่งเล่นในตำแหน่งกองหลังนะครับ สูง 188 เซน หนัก 100 กิโลกรัมครับ เล่นสโมสรอาชีพมาแล้วหลายสโมสรทั้งเอเวอร์ตัน วีแกนแอตเลติกนะฮะเบรสตัน ซันเดอร์แลนด์ กวางโจวเอฟซี จนปัจจุบันนะครับสังกัดสโมสรเซี่ยงไฮ้พอร์ตครับ ก่อนที่จะโอนสัญชาติมาเล่นให้กับทีมชาติจีน คนที่ 2 คือนิโก้ เยนาลิส เป็นอดีตเด็กปั้นของอาร์เซนอลครับ และมาเล่นให้กับทีมชาติจีนในยุคของมาเซโล ลิปปี้ ในวันที่ 7 มิถุนายนนะครับ ในนัดฟีฟ่าเดย์อุ่นเครื่องกับฟิลิปปินส์ครับ และเขาก็เคยบอกว่าถือเป็นเกียรติมากสำหรับการถูกเรียกตัวติดทีมชาติจีน ผมเฝ้ารอที่จะได้สวมเสื้อทีมชาติ และเป็นตัวแทนให้กับประเทศของผม โดยมิดฟิลด์ตัวรับวัย 26 ปี เกิดที่ประเทศอังกฤษนะฮะ โดยมีคุณพ่อเป็นชาวไซปรัสและคุณแม่เป็นชาวจีน ซึ่งในวัยเด็กเยนาลิสได้เข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสรปืนใหญ่อาร์เซนอลตั้งแต่อายุ 7 ขวบ จนกระทั่งได้ขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ตอนอายุ 18 แต่ก็ได้รับโอกาสลงสนามเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นครับ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดสโมสรในลีกแชมเปี้ยนชิพตั้งแต่ปี 2014 จนกระทั่งช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ เยนาลิสย้ายมาค้าแข่งกับปักกิ่งกัวอานในศึกไชนีสซูเปอร์ลีกและทำผลงานได้โดดเด่นจนถูกเรียกตัวติดทีมชาติจีนในที่สุด ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เยนาลิสจะเคยลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุด U17 U18 และ U19 มาแล้ว แต่ยังไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เลยครับ ดังนั้นจึงสามารถโอนสัญชาติมาเป็นทีมชาติจีนชุดใหญ่ได้ ตามกฎของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านั่นเองครับ คนที่ 3 คือเอลเคซันนะครับเล่นกองหน้า สัญชาติบราซิลครับ และคนนี้เขาเคยติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่แล้วด้วยครับ แต่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามณเวลานั้นครับ ทำให้เขา ยังไม่ถือว่า เคยติดทีมชาติบราซิลนะฮะ ด้วยเหตุนี้เองครับมาเซโล ลิปปี้นะครับกุนซือของจีนในขณะนั้นจึงตัดสินใจเรียกเขาให้มาติดทีมชาติจีน ซึ่งเอลเคซันนั้นทำประตูในลีกสูงสุดของจีนไปแล้วนะครับ รวม 100 ลูกด้วยกันครับ และปัจจุบันนี้มาเซโล ลิปปี้เขาก็ได้ถูกปลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ต้องมาดูกันว่าผลงานของเขาในยุคของกุนซือคนใหม่อย่างบลังโก้จะทำได้ดีแค่ไหนครับ และคนสุดท้ายครับเฟอร์นันดินโญ่ สัญชาติบราซิลครับเล่นตำแหน่งปีกปัจจุบันอายุ 31 ปีแล้ว เป็นปีกจอมถล่มประตูผู้หนึ่งครับย้ายมาจากลีกโปรตุเกส โดยตอนนั้นเขามาในฐานะนักเตะยืมตัวกับการเล่นให้ชงกิงวีฟานนะครับจนติดทีม ก่อนจะเซ็นสัญญาระยะยาวถึง 4 ฤดูกาล ด้วยฟอร์มมันเจิดจรัสของเขาครับจึงได้ย้ายสู่สโมสรใหญ่อย่างกวางโจว FC แต่ด้วยปัญหาทางด้านวินัยนะครับทำให้เขาไปได้ไม่สวยนักและนั่นเองจึงส่งผลให้เขาปล่อยยืมให้ทีมอื่นนะครับอย่างไรก็ตามความโดดเด่นของเขายังอยู่ในสายตาของสมาคมฟุตบอลจีนบวกกับการได้รับสัญชาติเมื่อปี 2020 ในที่สุดแนวรุกชาวบราซิลก็ถูกเรียกตัวเข้าสู่ทำเนียบทีมชาติ แต่เพิ่งจะได้ประเดิมสนามไปเมื่อต้นปี 2024 นี่เองครับทุกวันนี้เฟอร์นันดินโญ่ยังโลดแล่นอยู่กับ ชานดงไทซานและก็เป็นฟันเฟืองสำคัญโดยเท้าซ้ายของเขานั้นอันตรายมากครับสามารถพลิกสถานการณ์จากรับเป็นรุกได้ชั่วพริบตาครับเอาละครับและนั่นก็คือกลยุทธ์ของทีมชาติจีน ที่เขาเตรียมไว้ใช้จัดการกับทีมชาติไทยเพื่อเข้ารอบต่อไปครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือตัวโอนสัญชาติของเขานั้น อายุก็ 30 อัพด้วยกันหมดแล้วครับ ฉะนั้นเราถ้าเตรียมความพร้อมไม่ดีเรามีโอกาสที่จะชนะเขาเหมือนกันครับ มาดูทีมชาติไทยกันบ้างครับล่าสุดก็ได้เอเลียสดอเลาะเข้าสมทบกับแคมป์ช้างศึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ทีมชาติไทยก็ได้ครบ 26 คนแล้วขาดเพียงสุประโชคสารชาติเท่านั้น ที่จะตามไปสมทบที่ประเทศจีนเลยครับและชนาธิปสรงกระสินธ์ก็สามารถฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วโดยก่อนการฝึกซ้อมมาดามแป้งประมุขลูกหนังไทยก็ วิดีโอคอลมาให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยครับโดยใจความสำคัญนั้นกล่าวว่าแน่นอนว่าการไปเยือนจีนเป็นเกมที่ยากมากแต่เกมที่ยากกว่านั้นที่เราไปเยือนเกาหลีใต้นั้นยากกว่า เราก็เคยทำได้มาแล้วและเหมือนที่เจชนาธิปเคยพูดไว้ แม้เราจะเหลือโอกาสเพียงแค่ 1% ก็ตาม ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เรามีอยู่ดังนั้นบนเงื่อนไขที่เราต้องชนะให้ได้แป้งเชื่อมั่นเต็มที่ว่าเราทุกคนทำได้ และนี่อาจจะเป็นโอกาสในฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของใครหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้ สำคัญที่สุดฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยให้กำลังใจและสนับสนุนทีมชาติไทยทั้งนี้มาดามแป้งอยู่ระหว่างเดินทางไปทำภารกิจส่วนตัวที่ประเทศอังกฤษนะครับ แต่ก็ยังติดต่อพูดคุยกับมาซาทาดะอิชิอิกุนซือช้างศึกอยู่เป็นระยะระยะเพื่ออำนวยความสะดวกและความพร้อมเรื่องนอกสนามอย่างเต็มที่ สำหรับนักเตะที่อยู่ในข่ายบอลโลกครั้งสุดท้ายนะครับก็อาจจะเป็นธีราทรบุญมาทันธีรศิลป์แดงดาชนาธิปสรงกระสินธ์และสารัชอยู่เย็นก็เป็นได้นะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ